สวัสดีครับ เอฟ ซี เซลล์ปุ๊โตโยต้าป้ายแดงทุกท่านครับ จะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้สำหรับเจ้า YARIS ATiv คันนี้ สำหรับเกรด ATiv นะครับ มีสปอร์ต มี Smart มีพรีเมียม แล้วก็ Premium Luxury นะครับ จะเป็นออปชั่นตั้งแต่เริ่มต้นจนไปถึงตัวท็อปนะครับสำหรับคันสีแดงคันนี้เป็นรุ่น Smart มาดูว่าตัว Smart นี่ มีอะไรที่แตกต่างกับรุ่นเริ่มต้นหรือว่าสปอร์ต หรือว่าตัวท็อปอะไรยังไงบ้างนะครับ ขายดีนะฮะรุ่นนี้เพราะว่าเป็นตัวแบบ ออยู่กลางๆออปชั่นกลางๆนะครับเอามาแต่ง แต่งองค์ทรงเครื่องหน่อยก็สวยแล้วนะมาดูด้านหน้ากันนะครับ ในช่วงด้านหน้าของรุ่น Smart นี้นะครับ จะเป็นสปอร์ตหรือ Smart หรือว่าเป็นตัวพรีเมียมอยู่ด้านหน้า ค่อนข้างจะเหมือนกันเกือบทุกจุด ต่างกันแค่วัสดุนิดหน่อยนะครับ ไฟหน้าตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นของ daytime running นะครับ เป็นเส้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแถบโครเมียมนะครับ ด้านในจะเป็นตัวหลอด แอล อี ดี projector นะครับ ที่เป็นไฟหน้าไฟต่ำไฟสูง ลงมาดูตรง กระจังหน้าช่องลมตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็นแบบดำเงาแล้วนะครับ ให้ความสปอร์ตแล้วก็สวยสวยงามด้วย ไฟตัดหมอกตรงนี้สามารถเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าเดิมๆจากโรงงานแล้วไฟตัดหมอกยังไม่มี นะอ่ะมาดูที่ล้อ ATiv Smart นะครับ ล้อ จะให้มาเป็นของโยโกฮาม่าแล้ว นะครับ สวยงามมากรัดด้วยขอบ สิบหก นิ้วนะครับ ขนาดยางอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้า หกสิบ นะครับ ขอบ สิบหก นะอ่า สำหรับรุ่น Smart นะครับ ไฟเลี้ยวจากสปอร์ตจะไปอยู่ด้านออยู่ตรงแก้มด้านข้างตรงนี้นะ ขยับขึ้นมาเป็นตรงกระจกแล้วนะครับ กระจกตัวนี้เวลาเรากดล็อกเนี่ยก็พับอัตโนมัติด้วยนะครับ หรือเราจะเลือกเป็นแบบพับเองแบบ manual ก็ได้ รุ่นนี้ก็ใส่มาให้แล้วสำหรับ Smart คุ้มค่าจริงๆอ่ามาดูด้านหลังหน่อยนะครับ มาดูด้านหลังก็ อ่าล้อหลังหน่อย นะครับ ล้อหลังจะเป็นเบรกดรัมอ่าล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะครับสำหรับรุ่น Smart นะถ้าพรีเมียมกับ Premium Lux ถึงจะเป็นดิสสี่ล้อนะครับ ส่วนด้านท้าย ไฟเลี้ยวไฟถอยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟถอยอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กลางคืนก็จะมีเป็นไฟไฟหรี่ตรงนี้สีแดง สวยงาม นะครับ มาดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ตัว Smart นี้ พวงมาลัยนะครับ เย็บหุ้มหนังมาให้ค่อนข้างนุ่มจับกระชับมือนะครับ เหงื่อไม่ไม่เปียกด้วยนะครับ เพราะว่ามันนุ่มอยู่สวยงามนะครับ มีปุ่ม control เรื่องของการรับโทรศัพท์ แล้วก็พวก entertain จอตรงนี้นะครับ มีให้ครบตรงนี้ สามารถปรับพวงมาลัยได้นะครับ ขึ้นลงได้นะฮะ ขึ้นลงได้นะครับ สามารถปรับได้ตามสรีระของแต่ละท่านนะครับ สำหรับด้านด้านควบคุมกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับ มีปรับกระจก ซ้ายขวานะครับ ปรับทิศทางได้ แล้วก็ auto ตรงนี้นะครับ รู้สึกว่าอ่าอ่าเราจะมองเห็นว่ามันมีอยู่สาม สามปุ่มก็คือ พับเก็บ ถ้าอยู่ตรงกลางนี่คือเวลาเรากดล็อก แล้วมันก็จะพับอัตโนมัติ อันนี้คือเปิด manual สำหรับรุ่น Smart ก็มีมาให้แล้วนะครับ แบบนี้เลย มาดูตรงตรงกลางนะครับ ตรงกลางคอนโซลเนี่ยเริ่มต้นที่จอตรงนี้ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay แบบเสียบสายนะ ไม่ได้ไร้สายนะครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android นะครับ เสียบปุ๊บขึ้นเลยดูแผนที่ดูอะไรในจอตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วน แอร์ นะครับ เป็นแบบ auto ให้นะครับ มีระบบควบคุมความเย็นทิศทางความเย็นวันนี้ปรับได้ปกติเลยนะครับ ดีไซน์เหมือนเป็นแอร์แบบดิจิตอลไม่ได้เป็นหมุนเป็นมือหมุนนะ รุ่นใหม่ก็จะเป็นอย่างนี้ ช่อง ยู เอส บี นะครับ มีให้ทั้งหมด สอง ช่องเห็นไหม สองช่องนี้คือมีช่องหนึ่งที่เชื่อมต่อกับจอนะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้คือเชื่อมต่อกับจอนะครับ แล้วก็ชาร์จแบตมี สอง ชุดตรงนี้ มาดูที่เกียร์ครับ เกียร์จะเป็น ซี วี ที ไอ นะครับ เราเรียกว่า ซี วี ที ไอ นะก็คือเป็นเกียร์ หก speed ของ Toyota นั่นเองนะครับ สามารถเล่น manual บวกลบตรงนี้ได้ เวลาเราจะ speed แซงหรือไม่ก็ขึ้นเขาปีนเขาอย่างเงี้ยครับ มีใช้ได้นะครับ เบรกมือยังเป็นแบบ แบบเดิมอยู่นะ แก๊กๆ เหมือนเดิมอยู่ จะได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าก็รุ่นพรีเมียมแล้วก็ Premium Luxury นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังมีอะไร อำนวยความสะดวกสบายบ้างนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ อ่าในการนั่งตรงนี้ legroom ตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างนะ กว้างถือว่าเป็นรถเล็กที่ภายในนี้ค่อนข้างจะกว้างขวางนั่งสบายมากนะครับ เข่าไม่ชน เมื่อกี้ผมนั่งขับตรงนี้นะครับ ก็ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย มานั่งข้างหลังนี่ยังไม่ชนนะ สบาย เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นผ้ากำมะหยี่แต่ให้ความนุ่มแล้วก็ซับเหงื่อได้ ด้านข้างก็ป้องกันการเลอะเนี่ย ก็ยังบุเป็นหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ATiv Smart นะครับ ด้านหลังมีที่ชาร์จแบตให้ สอง จุดนะครับ เป็น ยู เอส บี นะ อ่า ท่านใดที่ใช้เป็น Type C ก็หาตัวแปลงมา <laughs> มันก็ยังก็ยังใช้ได้อะนะก็ยังใช้ได้อยู่นะยังมีมาให้อยู่กับราคาเท่านี้กับตัว รถรุ่นนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าห้องเครื่องสวยงามแค่ไหนนะ การเปิดก็อยู่ข้างคนขับเหมือนเดิมนะครับที่เปิดยังอยู่จุดเดิมสำหรับเปิดฝากระโปรงหน้านะครับสำหรับท่านผู้หญิง ที่ ยังไม่เคยใช้รถนะครับ อยู่ด้านข้างเปิดง่ายขึ้นมาก็มายกเปิดตรงนี้ เป็นที่เปิดนะครับห้องเครื่องนะครับค่อนข้างจะ ไม่แน่นไม่รกนะครับยังดูสวยงามแล้วก็การจัดระเบียบของวางสาย น้ำมันท่อแอร์อะไรพวกนี้สวยงามนะฮะสำหรับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่เก้าสิบสี่แรงม้านะแล้วก็แรงบิด หนึ่งร้อยสิบค่อนข้างจะตอบสนองค่อนข้างดี ใครบอกว่าไม่แรงนะครับ มาลองขับได้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดู ห้องสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับกระโปรงหลังมีปุ่มเปิดที่ข้างคนขับด้วยหนึ่งจุดแล้วก็ที่รีโมทด้วยหนึ่งจุดนะครับ มีด้วยนะแต่ไม่ใช่ไฟฟ้านะเป็นแบบเปิดเมนวลขึ้นมาเด้งขึ้นมาเป็นเป็นผ่อนแรงนะครับมีระบบผ่อนแรง ก็รถใหม่ รถเล็กเอโคคาร์หรือว่ารถเก๋งรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้นะครับโตโยต้าไม่ได้มีล้ออะไหล่มาให้นะครับเพราะว่าเปลี่ยนเป็นเรื่องของชุด ฉุกเฉินแทนนะครับก็จะมีปั๊มลม ไม่เห็นเห็นไหม อ่ามองเห็นไหม เอฟ ซี อ่ามีปั๊มลมมีที่เติมลมฉุกเฉินนะครับมีที่ปะยาง สำหรับชุดฉุกเฉินมีให้นะครับ สำหรับบริการฉุกเฉินนะครับเราก็จะมีสมัครให้ลูกค้าก่อนรับรถอยู่แล้วก็คือแอปของแอปพลิเคชันของ T-Connect ของ Toyota นั่นเองนะครับมีบริการ ติดตามรถหายด้วยสำหรับ T-Connect แล้วก็ บริการฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีเบอร์ call center โทรนะครับ หนึ่งสี่แปดหก ได้เลยสำหรับบริการฉุกเฉินนะครับ รุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ATiv รุ่น Smart นะครับ แคมเปญช่วงนี้ค่อนข้างจะดอกเบี้ยพิเศษ คุ้มที่สุดแล้วสำหรับลูกค้าอยากได้รุ่นนี้ไปใช้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด งวดนะครับ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือชุดแต่งรอบคันนะครับหรือชุดแต่งรอบคันมีแต่งให้อุปกรณ์ตกแต่งมาตรฐานประกันฟรีนะครับพรบนี้มีให้ฟรีครบทุกอย่างพร้อม ทุกอย่างพร้อมใช้งานนะครับติดต่อเซลล์ปุ๊เข้ามานะครับทักแชทหรือว่าเบอร์โทร ด่วนๆเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตัด แค่นั้นแหละ